สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตมอเตอร์ไซค์นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและพี่น้องทั้งหลายนะครับวันนี้เตอร์ดินลำธารก็จะพามาเยี่ยมชมแถวสนามบินสุวรรณภูมิครับแถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้ก็ได้มาส่งผู้โดยสารที่แถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับขากลับนี่ก็จะถ่ายบรรยากาศในสนามบินสุวรรณภูมิไปฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ได้ดูได้ชมครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามานะครับนะครับไปดูด้วยกันนะครับว่าสนามบินสุวรรณภูมินั้นเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวผมก็ได้เดินทางเข้ามา ระยะทางก็ครึ่งหนึ่งแล้วครับครึ่งหนึ่งแล้วครับ เพิ่งนึกได้นะครับก็เลยจับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้ เอาบรรยากาศไปฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและพี่น้องทั้งหลายได้ดูได้ชมนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ ข้างในสนามบินนะครับตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับตอนนี้นะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงรอบนอกครับรอบนอกครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงตัวอาคารผู้โดยสารนะครับ นี่ก็จะเป็นตึกการบินไทยครับรู้สึกว่าจะเป็นตึกการบินไทยครับนี่ครับตึกการบินไทยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองโมงห้าสิบครับบ่ายสองโมงห้าสิบนะครับ นี่ครับจะเป็นบรรยากาศ สนามบินสุวรรณภูมินะครับแถวตึกการบินไทยนะครับ หรือว่าแถวแถวฝ่ายช่างนะครับ บรรยากาศสวยงามดีมากครับบรรยากาศสวยงามมากครับ ตอนนี้ก็ เออเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับอาคารผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็นแถวตึกการบินไทยแถวฝ่ายช่างอันนี้ก็จะเป็นรอบนอกนะครับรอบนอก ยังไม่ได้เข้าไปในตัวอาคารผู้โดยสารนะครับ แถวอาคารผู้โดยสารนี่ก็ ชั้นหนึ่งนี่ชั้นหนึ่งนี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ครับชั้นหนึ่งมอเตอร์ไซค์ไปได้แต่ว่าชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เนี่ยมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไม่ได้นะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนมากก็จะให้แต่ รถยนต์ครับรถยนต์นะครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับอาคารผู้โดยสาร นี่ก็เป็นบรรยากาศ ด้านนอกนะครับ ฝั่งโน้นก็มีเครื่องบินจอดเยอะอันนี้ก็เป็นช่วงฝ่ายช่างครับฝ่ายช่างครับฝ่ายช่างนี่ก็สงสัยเขาก็จะเอาเครื่องบินมาซ่อมหรือว่ามาปรับปรุง อะไรที่มัน ชำรุดนะครับนี่ฮะฝ่ายช่างนะครับนี่ครับ เห็นเครื่องบินจอดอยู่ เราก็จะเดิน ทางมุ่งหน้าไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับอาคารผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ โต้ดินลำธารก็ได้มาส่งผู้โดยสารครับที่ ตึก ครัวการบินนะครับครัวการบินครับ มาถือโอกาสนี้ครับถือโอกาสนี้ก็ถ่ายเอา บรรยากาศ วิวทิวทัศน์ในสนามบินมาให้กับ ทุกคนได้ดูได้ชมนะครับ ถ้ารอบนอกนี่ก็จะสวยครับรอบนอกครับรอบนอกครับคืออันนี้เราจะเข้ามาใน เรียกว่า ตัวอาคารผู้โดยสารนะครับตัวอาคารผู้โดยสารนะครับ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมินะครับสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิ ครับก็จะ ถ่ายเอา บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิให้สำหรับคนที่ ยังไม่เคย เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิครับยังไม่เคยเดินทางมานะครับ ถ้าคนที่เดินทางมาแล้วก็คงจะ ตาแล้วก็คงจะคิดถึงนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยเดินทางมาในเตอร์ธนาคารก็จะ บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็น สนามบินสุวรรณภูมิครับเนี่ย เรื่องมุ่งหน้าไปนี่ก็คือตัวอาคารผู้โดยสารนะครับอาคารผู้โดยสารก็จะไปที่ประตูหนึ่งครับ ชั้น ชั้นหนึ่งแล้วชั้นแรกนะครับชั้นชั้นล่างนะก็จะมีประตูหนึ่ง ประตูสองประตูสามประตูสี่ถึงประตูแปดนะครับถึงประตูแปดครับแต่ว่าชั้นบนนี่ไปถึงประตูประตูสิบครับประตูสิบแล้วประตูสิบสองนี่ครับชั้นสี่นะครับแต่ว่าชั้นชั้นล่างนี่คือ แค่แปดประตูนะครับชั้นล่างนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิช่วง บ่ายสามโมงครับช่วงบ่ายสองโมงห้าสิบนะครับบ่ายสองโมงห้าสิบครับยังไม่ถึงบ่ายสามโมง ช่วงนี้รถก็ยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายัง ไม่ใช่เวลาเลิกงานนะครับถ้าเป็นช่วงห้าหกโมงนี่คนก็จะพลุ่นพล่านช่วงนี้ก็จะยังไม่ค่อยมีพนักงานเลยว่ายังไม่มี รถเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับอ่าที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ <coughs> ให้เขาก็ให้รถใหญ่เข้ามาอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นตัวอาคารอาคารผู้โดยสารนะครับ นี่เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ชั้นหนึ่งครับ ชั้นหนึ่ง แท็กซี่ก็จะครับรถแท็กซี่ก็ มารอรับ ผู้โดยสารนะครับ นี่ครับมันจะเป็นบรรยากาศนะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แท็กซี่รอ รับผู้โดยสารนี่ก็เยอะนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอาคารจอดรถนะครับอาคารจอดรถก็ฝั่งนี้นะครับ อาคารจอดรถ คนก็เริ่มเยอะแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด จุด จุดแกร็บครับแกร็บครับอันนี้ก็เป็นจุดแกร็บครับ ก็ถือว่า คนก็เยอะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะครับนะฮะ นี่ก็ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่งก็คือด้านนอกนะครับก็จะมีชั้นหนึ่งด้านในด้านในก็จะเป็นฝั่งโน้นครับฝั่งฝั่งโน้นครับก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ได้เข้าไปไม่ได้นะครับเออริมลำธารก็เลยเข้าไปถ่ายให้ไม่ได้ครับ ก็จะเป็นชั้นหนึ่งด้านนอกครับด้านนอกหรือว่าแถวนี้ก็ให้สำหรับ คนที่รอรถเวียนครับรถเวียนหรือว่ารถโดยสารนะครับ ครับด้านด้านในก็จะเป็น ด้านในก็จะเป็นที่แท็กซี่ครับที่แท็กซี่รับผู้โดยสารครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ สนามบินสุวรรณภูมิครับชั้นหนึ่งครับด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวบรรยากาศมาให้ดูให้ชมนะครับ นี่ครับก็คือสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางออกครับทางออกครับ ทางออกนี่ก็ถนนด้านหน้าผมก็จะออกไปทางได้หลายทางครับจะเป็นถนนร่มเกล้า ถนนอ่อนนุชจะเป็นถนนกิ่งแก้วครับ จะเป็นถนนลาดกระบังครับได้ได้หมดครับด้านด้านนี้ครับ ด้านด้านด้านหน้าผมนะครับ แต่ถ้าคนมาไม่เคยมาก็อาจจะเลี้ยวเลี้ยวผิดทางก็ได้ครับอาจจะขึ้นโน่นก็ได้ครับ สนามบินสุวรรณภูมิ นี่เราก็จะเดินทางออกนะครับ ทางออกนะครับ ใช่ใช่ครับทางออก นี่ครับคือบรรยากาศ สนามบินสุวรรณภูมิก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าไปด้านหน้านี่ก็จะไป ร่มเกล้าครับร่มเกล้า เป็นถนนร่มเกล้าจะเป็นถนนลาดกระบัง ถนนลาดกระบังแล้วก็จะเป็นถนนแก้วครับ แก้วครับ ทางด้านหน้า ส่วนฝั่งซ้ายมือผมนี่ก็จะเป็นเขตของอากรแล้วก็คลังสินค้าครับคลังสินค้านะครับ ทางออกนะครับ มาแล้วครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบเจอกันคลิปหน้านะครับกับเตอร์ดินลำธารนะครับว่าคลิปหน้านี้จะไปอยู่ไหนนะครับจะไปไหนครับจะไปถนนเส้นอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ